บทที่แปด เหมียวเหมียว ลุงอาม ยะหยาระบายยิ้มให้แก่ชายที่เดินตรงมาหา
กลับบ้านเถอะหนูหยา นายสั่งให้ลุงมาพาหนูกลับบ้าน
อ่ำพอจะทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น สีหน้ามีแต่ความลำบากใจ แล้วมองลึกเข้าไปด้านในบ้านของนาย ศีรษะส่ายเล็กๆเพราะกลัวว่าจะเป็นปัญหาลุกลาม ค่ะ ยะหยาคงหมดสิทธิ์จะดื้อด้าน ไม่อยากทำให้ลุงอ่ำโดนดุ แล้วค่อยๆขยับตัวลุก แต่ไม่วายหันไปมองนายที่ไม่ยอมออกมาจากบ้านเลย นายใจร้าย แต่จะโทษใครได้นอกจากตัวเองที่โง่เขลา ไม่ถึงห้านาทีรถคันเก่าของลุงอ่ำก็ขับเคลื่อนออก พายะหยาไปส่งยังห้องเช่า ไม่รู้จะช่วยปลอบใจได้อย่างไร แต่ก็ให้กำลังใจไปหลายประโยค ก่อนสายตาจะหันไปเห็นคนหนึ่งเข้า งานนี้อาจจะมีคนใจลุกพึบเป็นไฟก็เป็นได้ จากนั้นได้เคลื่อนพาหนะคันเก่ากลับไปที่เดิม ไปจอดสนิทยังหน้าบ้านของนายหัวปัดที่มายืนรอเขาอยู่หน้าบ้าน มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ำรายงาน ฝ่ายปัดพยักหน้าเบาๆก่อนทำท่าจะหมุนตัวกลับบ้าน เพียงถูกหยุดด้วยวาจาหนักๆคล้ายเป็นการเตือนด้วยความหวังดี
ระวังเถอะครับ
ลุงอ่ำหรี่ตาแล้วแสดงผ่านสีหน้าชัดเจน ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคนเป็นนาย ฝ่ายนายหัวปัดวางหน้าเรียบ แต่ไม่อาจกลบกระแสความน้อยใจได้
อย่าไปแกล้งหนูหยาเลย
อ่ำบอกราวกับจะช่วยยะหยา
ผมไม่ได้แกล้งครับ แต่หนูหยาของลุงบอกว่าไม่ได้รักผม
น้ำเสียงนั้นแสดงความแง่งอนออกมาเต็มที่ คำว่าไม่รักนั้นทำให้ใจแข็งๆอ่อนยวบลง แบบนี้มันน่าน้อยใจไหมล่ะ
ผมเพิ่งรู้ว่านายขี้งอน ลุง
ปัดถึงกับเบือนหน้าหนีเมื่อถูกจับได้ เขาเริ่มขี้งอนตั้งแต่ที่มีเมียเด็กนั่นแหละ แต่เขาก็รู้ว่าตนเองก็ผิดที่ไม่ยอมบอกความจริงไปเสียที ก็คนมันอยากแกล้งเด็กที่ชอบคิดไปเอง ไปไปมามากลับกลายเป็นตนเสียเองที่ร้อนไปทั้งหัวใจ
ที่หนูยาพูดเพราะหนูยาไม่รู้ไงครับว่าตัวเองเป็นเจ้าสาว อีกอย่างหนูยาเธอน่ะมีประวัติฝังใจ
ประโยคนั้นทำให้นายหัวปัดหันไปจดจ้องลุงอ่ำ ยะหยาเคยผ่านเรื่องอะไรมา มีบางอย่างที่เขาไม่รู้อย่างนั้นหรือ
ที่แม่ของหนูยาหอบหนูยามาที่นี่ ไม่ใช่เพราะถูกโกงที่ดินเพียงอย่างเดียวหรอกครับ แต่แม่ของหนูยาเคยถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อย เพราะถูกผู้ชายหลอก ผมคิดว่าหนูยาไม่อยากต้องเจอกับความรู้สึกแบบนั้น เธอจึงพยายามจะหนีไปจากนาย
เรื่องนี้มีไม่กี่คนที่รับรู้ เขานั้นทราบประวัตินี้มาจากญาติห่างๆที่มาฝากฝังแก้วการเข้าทำงาน เขาไม่เคยปริปากบอกใครๆ เพราะคิดว่าสองแม่ลูกคงอยากจะลืม แต่วันนี้คงต้องกล่าวออกไป คิดว่าน่าจะทำให้เจ้านายเข้าใจถึงเหตุผล ด้านปัดถึงกับร้องตำหนิตัวเอง เขาไม่เคยทราบเหตุผลข้อนี้มาก่อนเลย แล้วได้ยินประโยคที่ทำให้ใจมีอาการร้อนรน
แล้วระวังเถอะ ไอ้ปีอ่ะมันจะขาบไป เปิดทางให้มันด้วยแล้วนี่ครับ ก่อนกลับมาผมก็เห็นไอ้ปีมันไปเตะแถวหอพักของหนูหยา ระยำ
ปัดถึงกับสบถต่อว่าตัวเอง เขาเป็นคนไม่ได้เรื่อง มัวแต่มาคิดเล็กคิดน้อย นั่งน้อยใจยะหยา แถมยังทำเรื่องที่ผิดมหันต์อีกต่างหาก สองเท้ารีบก้าวยาวๆไปยังรถแล้วกระชากมันออกไปยังสถานที่หนึ่งในทันที ฝ่ายลุงอ่ำได้แค่ยิ้มอย่างพึงพอใจ ปัดบึ่งรถไปยังห้องเช่าเล็กๆของยะหยาที่อยู่ในซอย และเมื่อไปหยุดยืนอยู่หน้าห้องมือก็ยกขึ้นเคาะเร็วไว ก๊อกก๊อก
หยา ยะหยา
นายหัวแดนใต้ส่งเสียงเรียก แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา หรือว่าไอ้ปีแสงมันจะมายุ่งย่ามตามตื้อพาคนของเขาไปไหน พลันขบกรามแน่น เพียงแต่ก็เห็นแสงไฟเล็ดรอดออกมาด้านนอก หรือว่ายะหยาจะอยู่ในนั้น แต่ทำไมไม่ยอมออกมาเปิดประตู หญิงสาวจะเป็นอะไรหรือเปล่า ด้วยความห่วงทำให้สองเท้าของนายหัวเริ่มทำงานด้วยการถีบประตู ปัง ปัง
หยา ยะหยา
ปากและเท้าทำงานประสานกัน ประตูห้องเก่าๆถีบไม่กี่หนก็เริ่มสะเทือน เพียงแต่มีคนหนึ่งเปิดมันออกมาเสียก่อนที่จะเป็นเรื่องใหญ่ นาย นายถีบประตูห้องหยาทำไมจ๊ะ ยะหยาที่โผล่หน้าออกมามีอาการตกใจ ปากอธิบายสายตาตั้งคำถาม หยาอาบน้ำอยู่จ้ะ นายหัวปัดถึงกับยกมือขึ้นกอดอก ทำเขาตกใจแทบแย่ ก่อนจะปล่อยประโยคเด็ดออกไป
ยังอยากจะง้อฉันอยู่ไหม
อยากค่ะ หญิงสาวรีบตอบอย่างเร็วไว ทำไมจะไม่อยากง้อคนที่รักล่ะ
งั้นไปขึ้นรถ
ปัดบอกพร้อมส่งสัญญาณให้ยะหยารีบเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาจะยืนรออยู่ตรงนี้ เจ้าของร่างอรชรที่นุ่งผ้าขนหนูอยู่นั้นรีบกุลีกุจอเข้าไปในห้อง แล้วหาเสื้อผ้ามาสวมให้เรียบร้อย ไม่รู้อะไรดลใจให้นายมีท่าทีอ่อนลง หรือว่าลุงอ่ำจะไปช่วยพูด แล้วระบายยิ้มเธอว่ายังเห็นริ้วรอยความตึงเครียดอยู่บ้าง โดยวันนี้เธอจะง้อนายอย่างเต็มที่ ยะหยาให้กำลังใจตัวเอง สิบนาทีต่อมาก็ขึ้นมานั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับ สายตาชำเลืองมองชายที่นิ่งเงียบไปอยู่บ่อยครั้ง เธอดีใจที่ได้กลับมาอยู่ข้างๆคนที่รัก เพียงเมื่อกลับมาถึงบ้าน กลีบปากอิ่มกลับถูกจู่โจมทันทีที่ถูกพาตัวมายังห้องนอนแสนคุ้นเคย นาย ยะหยาถูกผลักให้แผ่นหลังชนกับประตูห้อง ร่างกำยำบดเบียดแนบชิด ปากไม่เว้นช่องว่าง ปลายลิ้นนั้นก็แทรกเข้าไปหาความหวานที่เขาเฝ้าคิดถึง สองแขนของหญิงสาวกอดรัดตอบกลับ เธอคิดถึงเขา คิดถึงนายหัวปัดผู้แสนอบอุ่น ปากจูบตอบกลับไปด้วยความเสน่หา เพียงแต่ไม่ถึงอึดใจร่างกลับถูกดันให้ออกห่างจากอกกว้าง กายกำยำนั้นถอยล่าแล้วเดินไปนอนลงบนฟูกนุ่ม หัวไหล่พิงอยู่กับหัวเตียง ยะหยามองอย่างไม่เข้าใจ ก่อนปากจะกัดเม้มกันในวาจาเรียบๆของนายที่บอกถึงความต้องการ
มาเพื่อง้อไม่ใช่หรือไง ทำสิ
เขาอยากจะเห็นการง้อของยะหยาพร้อมวางหน้าเรียบ แม้ในนาทีหนึ่งจะแอบยิ้มราวกับไม่ได้โกรธอะไรอีกแล้ว แต่ก็แค่อยากจะเห็นนางแมวน้อยสำแดงความสุขสน ยะหยาที่เริ่มเข้าใจใบหน้าร้อนเห่อขึ้นทันใด นี่เธอต้องเป็นฝ่ายรุกนายใช่ไหม พลางก้มหน้าลงมองพื้นเพราะรู้สึกเขินอาย
เร็วสิแมวน้อย มาร้องเหมียวเหมียวตรงนี้เร็ว
ยะหยาไม่จำเป็นต้องสวมใส่คอสเพลย์ เพราะเจ้าตัวเปรียบเสมือนแมวตัวเล็กๆที่แสนน่ารักสำหรับเขาเสมอ นายรักหยาใช่ไหมจ๊ะ นายหัวปัดไม่ได้ตอบคำถาม แต่ยกนิ้วเรียวลูบแก้มใสอย่างคิดถึงและหวงแหน คิดว่าสายตากับการกระทำคงตอบได้เป็นอย่างดี ส่วนฝ่ายหญิงยังไม่หมดคำถาม นายรักหยาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ
นานแล้ว
หนนี้ปัดกล่าวอธิบายพร้อมบอกเล่าถึงรายละเอียด
ก็ตั้งแต่ได้เห็นยายเด็กหน้าตาจิ้มลิ้มเดินหกล้มตรงหน้านั่นแหละ
เขายังจำช่วงเวลาเหล่านั้นได้ดี วันที่ได้เจอยะหยามาพร้อมกับมารดาหลังลุงอ่ำพามาแนะนำ รวมถึงขอให้รับเข้าทำงานยายเด็กสาวหน้าใสเดินเดินสะดุดล้มก้นขมำต่อหน้า เวลานั้นเมื่อได้สบสายตาที่สุกสกาวซึ่งปะปนไปด้วยความเศร้าเล็กน้อย มันทำให้เขาราวกับถูกดึงเข้าไปในโลกใบใหม่ หัวใจเต้นเร็วแรง ก่อนที่อยากจะมาขอให้นายช่วยอีกเหรอจ๊ะ หญิงสาวทำตาโต แสดงว่านายรักเธอก่อนที่เธอจะเริ่มหลงรักเขา
อืม
นายหัวพยักหน้ายอมรับแล้วตั้งคำถามที่อยากรู้กลับไปบ้าง มือดึงเอวคอดเข้ามาใกล้ชิด ให้เรือนร่างหอมนุ่มอยู่ในอ้อมอก
แล้วเธอล่ะ
ตอนที่มาขอหยายังไม่ได้รักนาย เวลานั้นเธอยังไม่รู้จักว่ารักคืออะไร และหวั่นกลัวจากบทเรียนของมารดา แต่หยาก็รู้สึกว่านายช่วยได้ เพราะเวลาหยาอยู่ใกล้ๆนายหยารู้สึกอบอุ่น แล้วหยาก็ค่อยๆรักนาย รักมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปเธอที่ได้ใกล้ชิดนายที่พร้อมจะปกป้องก็ค่อยๆทำให้รักเขา จนมากขึ้นไปในทุกๆวัน พร้อมเฝ้ารอที่จะได้รักนายอย่างเต็มตัว ในวันที่เธอมีการมีงานทำสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง จากนั้นปากก็เอ่ยถามในสิ่งที่ใคร่รู้อีกเรื่อง ทำไมนายไม่บอกหยาเรื่องแต่งงาน
ก็กำลังจะบอก มาคุกเข่าขอแต่งงานแต่มีคนเดินถือสัญญามาขอยกเลิกซะก่อน
ที่จริงในวันนั้นที่เขากลับมาได้หอบความกล้ามาด้วยเพื่อที่จะขอยะหยาแต่งงาน แต่หญิงสาวกลับเดินมาขอยกเลิกสัญญา ใจที่มีจึงเฉาลง ร่วมสองวันกว่าจะพอเดาได้ว่าหญิงสาวน่าจะเข้าใจผิดในเรื่องของว่าที่เจ้าสาว เพราะได้ยินคนในตลาดพูดคุยกัน ก็หยาไม่รู้ วันนั้นหยาได้ยินว่านายจะแต่งงาน ได้ยินจากลุงอ่ำว่านายห้ามบอกหยา หยาเลยไม่กล้าถามและตีความไปเอง และหยาก็ไม่อยากเป็นเมียลับๆไปตลอดชีวิต ที่สำคัญวันนั้นที่หยาได้เจอคุณฟ้า หยาเห็นนายกอดเธอ ก็ตอนนั้นเข้าใจว่าที่นายสั่งห้ามไม่ให้ลุงอ่ำบอกกับตน เพราะไม่อยากให้เธอไปขัดขวาง ใครจะไปรู้ว่านายอยากจะกลับมาบอกเธอด้วยตัวเอง และสบหน้าเข้าอกกว้าง ดีใจที่มีวันนี้ ฝ่ายปัดสั่นศีรษะเล็กๆ ปากบอกออกไปเสียงหนักเพื่อยืนยันและกล่าวในคำที่เขาตั้งใจจะพูด
วันนั้นที่กอดฟ้าก็แค่กอดแบบเพื่อน และเพื่อขอบคุณที่ตัดชุดแต่งงานสวยๆให้กับเธอ ที่สำคัญที่สุด ฉันรักเธอคนเดียวอย่าเด็กโง่
หยาก็รักนายค่ะ นายหายโกรธหยานะคะ ยะหยาทำเสียงอ้อน ปัดทำท่าขบคิด เขาจะหายโกรธยายเด็กซื่อบื้อดีไหมนะ ฝ่ายยะหยารีบทำใบหน้าคลอเคลียกับอกกว้างอย่างเอาใจ น นายหายโกรธหยานะคะ
ถ้าอยากให้หายโกรธ เด็กดื้อก็ต้องปราบเสือให้อยู่หมัด
คนตัวเล็กรู้ดี นายหัวปัดหมายถึงสิ่งใด จึงมีอาการเขินอายอีกรอบ แต่เธอก็พร้อมจะทำให้เขามีความสุข
เข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับนาย
ในเช้าวันใหม่ที่สดใสกว่าเดิม มีเสียงทักทายดังขึ้นหลังจากที่ปัดพาว่าที่เจ้าสาวเดินเข้าไปในไร่กาแฟ รวมถึงมีคำถามจากลุงอ่ำ
ครับ
ฝ่ายปัดตอบกลับแล้วยิ้มอย่างขอบคุณที่ลุงอ่ำคอยช่วยเหลือเสมอมา ก่อนจะได้ยินเสียงถอนหายใจของทุกๆคนเฮือกใหญ่ให้นึกขัน ฮ่า พวกลุงลุงป้าป้าถอนหายใจกันทำไมคะ ยะหยาถึงกับงงเมื่อทุกๆคนพากันประสานเสียง มีเรื่องอะไรให้โล่งใจอย่างนั้นหรือ พลันมองไปยังคนที่เธอรัก พวงแก้มแดงปลั่งยามนึกถึงค่ำคืนที่ผ่านมา ทว่าดีใจที่ได้อยู่เคียงข้างเขาคนนี้ ส่วนคนที่ถูกถามนั้นส่งซิกให้ป้าคนงานคนหนึ่งเป็นผู้เฉลย พวกข้าโล่งอกโล่งใจที่ไม่ต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกแล้ว เรื่องอะไรล่ะจ๊ะ ก็เรื่องที่เองเป็นเมียนายไง จะเรียกว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกได้ก็ไม่ผิด อ้าวยะหยาถึงกับร้องเสียงหลง อะไรกัน ทุกคนรู้เรื่องของเธอกับนายอย่างนั้นหรือ พลางมองไปยังคนตัวโต แต่ปัดทำแค่ไหวไหล่ใส่
เขารู้กันหมดแต่ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ นายของพวกข้ารอเองรอวันนี้มานาน อย่าทำให้นายของพวกข้าผิดหวังเสียใจนะนางหนูหยา
เพราะนายมาขอร้องไว้ไม่อยากให้ยะหยารู้สึกไม่ดี จึงสั่งให้พวกคนงานปิดปากเงียบ ทุกๆคนนั้นทั้งรักและเอ็นดูเด็กซื่อจึงยินยอมทำตาม รวมถึงคอยช่วยเชียร์ช่วยรายงานอยู่ตลอดในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ ในที่ยามต้องไปดูแลโรงงานของบิดาที่ท่านได้จากไปเมื่อหลายปีก่อน แต่ยังมีอีกเหตุผลที่ตนต้องไปกรุงเทพบ่อยครั้ง เพราะต้องการอยู่ห่างจากยะหยาเพื่อความปลอดภัยของหญิงสาว เมื่อทุกครั้งที่อยู่ใกล้ก็อยากจะจับยายเด็กซื่อฟัดลงบนเตียงทั้งวี่ทั้งวัน หวั่นเกรงว่าความตั้งใจที่จะเรียนให้จบของฝ่ายหญิงจะพังไม่เป็นท่า เพราะดันมีนายหัวน้อยเข้าซะก่อน จ้าป้า โถโถยะหยาก็หลงคิดว่าตัวเองเป็นเมียลับๆของนาย แต่ที่ไหนได้เข้าใจผิดไปไกล เพราะสุดท้ายแล้วเธอน่ะได้เป็นเมียที่นายแสนจะรัก แล้วอมยิ้มราวกับคนบ้า รู้สึกโชคดีที่ได้มาเจอกับนายหัวปัด ผู้เป็นทุกๆอย่างให้กับตนเอง เป็นทั้งผ้าห่มในยามที่หนาวจากการเผชิญหน้ากับความลำบาก เป็นผ้าเช็ดหน้าให้ในยามที่ต้องสูญเสียมารดา และเป็นหัวใจที่ตามหามานาน จึงไม่ต้องอ้างว้างอีกต่อไป เธอขอสัญญาเลยว่าจะรักผู้ชายที่ชื่อปัดคนนี้ คนที่ยืนอยู่ข้างๆเสมอไป รวมถึงเฝ้ารอที่จะได้เป็นภรรยาของเขาอย่างเต็มตัวและถูกต้อง และแล้วในวันที่นายหัวปัดและยะหยาเฝ้ารอก็มาถึง วันวิวาห์ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายภายในไร่กาแฟที่เป็นจุดเริ่มต้นของกันและกัน ยะหยาในวันนี้สวมชุดเจ้าสาวแบบกระโปรงสั้นที่เหมาะกับงานแบบเอาท์ดอร์ซึ่งมีการดีไซน์ที่ดูสวยเก๋เรียบโก้ โดยเน้นช่วงเอวให้เข้ารูป ผมมีการมัดเกล้าง่ายๆ ฝ่ายเจ้าบ่าวสวมกางเกงยีนตามที่ชอบ ด้านบนเป็นเบลเซอร์คู่กับเนคไท ใบหน้ายิ้มแย้มอยู่ตลอด ยะหยาที่ไร้มารดาแล้วจึงขอให้ลุงอ่ำกับป้าช้อยมาเป็นผู้ใหญ่ในฝั่งของตนเอง ฝ่ายนายหัวให้อาที่เขาเคารพช่วยมาเป็นผู้ใหญ่สู่ขอ รวมถึงยังมีแขกคนสำคัญอย่างเจ้าของโรงแรมที่ยะหยาทำงานอยู่ ทำเอาหญิงสาวตาโต ยามได้รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนรู้จักของนายหัวปัด ด้านเจ้าบ่าวระบายยิ้มให้เจ้านายของคนตัวเล็กในตอนนี้ เพียงการสมัครงานของหญิงสาวเขานั้นไม่ได้มีส่วนช่วย เพราะอยากให้ยะหยาได้ภูมิใจที่สามารถเข้าทำงานได้ด้วยตัวเอง ทว่าก็ยอมรับว่าได้ขอให้อีกฝ่ายช่วยดูแลยะหยาให้อีกแรง ส่วนคนที่ขาดไปไม่ได้ คงไม่พ้นฟ้ารดาที่ยิ้มกว้างให้กับคู่บ่าวสาว สวัสดีค่ะคุณฟ้า ขอบคุณสำหรับชุดสวยๆนะคะ เธอต้องทั้งขอโทษและขอบคุณที่ฟ้ารดาออกแบบชุดแต่งงานให้ และรู้สึกผิดที่เข้าใจผิดไปมาก ฝ่ายฟ้ารดาระบายยิ้มกว้าง ดีใจที่ได้เห็นเพื่อนสนิทเป็นฝั่งเป็นฝา แม้ช่วงเวลาสี่ห้าปีให้หลังจะห่างๆกันไปเพราะหน้าที่การงาน ขอให้รักกันนานๆ รักกันตลอดไปนะ ฟ้ารดาเอ่ยปากอวยพร
ขอบใจนะฟ้า
ปัดขอบคุณเพื่อนที่คอยช่วยเหลือ แม้ทั้งตนและหญิงสาวจะเคยเป็นคู่หมายกัน แต่เพราะรักกันเหมือนเพื่อนทุกอย่างจึงยุติ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์อันดีร้างไปด้วย ก่อนที่สายตาจะมองไปยังผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินตรงเข้ามาหาพร้อมกับครอบครัว
พระพลึง พ่อเลี้ยงพาม
ยะหยาพนมมือขึ้นไหว้แขกของปัด แล้วเห็นชายรูปร่างสูงยื่นซองเอกสารให้กับชายหนุ่ม
ของที่ต้องการครับ
พามไปเจรจาต่อรองอยู่ร่วมห้าวันกว่าฝ่ายนั้นจะยินยอม เพราะราคาค่อนข้างสูง
ขอบคุณมากครับพ่อเลี้ยง พี่ดีใจที่พระพลึงมานะ
ปัดพอทราบอยู่แล้วว่าในวันนี้เขาจะได้คืนหนึ่งอย่างให้กับยะหยา แม้จะทำให้กระเป๋าแทบฉีก แต่ก็ไม่ได้เกี่ยงงอน ขอแค่ให้ได้มา แล้วระบายรอยยิ้มให้กับแขกคนสำคัญ ด้านพลับพลึงและสามีเดินแยกตัวไปด้านใน รวมถึงถือโอกาสนี้แวะมาเที่ยวทะเลด้วย โดยตอนนี้ในวงแขนของพามมีลูกสาวคนเล็ก อย่างพิยาพัก ส่วนพ่อเลี้ยงตัวน้อยอย่างทามเดินอยู่ข้างๆ ฝ่ายเจ้าบ่าวป้ายแดงได้ส่งต่อของสำคัญให้กับคนที่เขารักมากที่สุด
ของเธอ
ยะหยายื่นมือไปรับพร้อมทำสีหน้าสงสัย อะไรกันนะ ที่นายให้เธอมา และเพียงแค่ดึงของด้านในออกมาดู ในตาก็วาวระยับด้วยความดีใจกึ่งตกใจ โฉนดที่ดินของแม่ เธอจำมันได้ดี เพราะไร้ที่อยู่ทำให้ต้องระหกระเหินมาถึงที่นี่ มาได้เจอกับนาย พลันมองไปยังชายที่รักอย่างซึ้งใจ
ของขวัญวันแต่งงาน
ไม่เพียงของขวัญชิ้นนี้ แต่เขาจะให้ยะหยาทุกอย่างในสิ่งที่หญิงสาวต้องการ รวมทั้งจะส่งเสริมในสิ่งที่ยะหยาใฝ่ฝันในเรื่องการเรียนต่อ แต่ต้องเป็นหลังจากที่มีนายหัวตัวน้อยให้เขาหนึ่งคนซะก่อน ขอบคุณนายมากๆเลยจ้ะ ในวันนี้เธอเสียน้ำตาจนได้ และเอียงตัวไปซบกับอกกว้าง มือหนาจึงต้องยกขึ้นเช็ดน้ำตาให้อย่างอ่อนโยน เพียงวาจาที่กระซิบข้างหูนั้นตรงข้ามกัน
ไม่เอาไม่ร้อง เก็บเสียงไว้คืนนี้ดีกว่า
นาย คนเขากำลังซึ้งแท้ๆ ดูนายสิ พูดเข้าเรื่องบนเตียงซะได้ ก่อนจะต้องมองตามนิ้วชี้ที่ชี้ไปด้านในงานของในหัวปัด
ดูสิ คนที่นี่มีแต่คนรักเธอ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอ้างว้างอีกแล้วนะ
คนที่นี่พร้อมจะรักและปกป้องยะหยา โดยเฉพาะตัวเขาที่จะรักหญิงสาวตลอดไป อย่ารักนาย เธอเชื่อว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะเจอกับลมหนาวหรือพายุร้ายใดๆ จะไม่รู้สึกอ้างว้างและเดียวดาย เมื่อมีผู้ชายคนนี้อยู่ข้างๆ โดยจะขอรักเขาไปตราบลมหายใจสุดท้าย เจ้าของไร่กาแฟอย่างปัดก็เช่นกัน แล้วโอบกอดยะหยาไว้
ฉันก็รักเธอ ยี่เด็กซื่อบื้อ
เพราะในตาสุขใสคู่นี้กับใบหน้าจิ้มลิ้มและนิสัยน่ารักนี่แหละ ที่ทำให้เขายอมศิโรราบ รวมถึงเฝ้ารอที่จะได้ครองรัก โดยในที่สุดก็ทำให้ยะหยากลายมาเป็นเจ้าสาวของตนได้ พลันปั้นยิ้มมอบให้กับทุกๆคนที่มองมา ซึ่งจะเก็บภาพเหล่านี้ไว้ในใจตลอดไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ